ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ไม่ว่าเวลาไหน อิ่มอร่อยทุกเวลา Euro สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าละจะมารีวิวเจ้าปีโป้เยลลี่นะคะ ซึ่งเจ้าปีโป้นี้นะคะ มีรสใหม่นะคะ ที่ต้องสั่งซื้อทางเน็ตนะคะ นั่นก็คือเจ้าองุ่นเคียวโฮกับเจ้าองุ่นมัสคัตนะคะ ซึ่งมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับปีโป้สีม่วงอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรสพิเศษนะ นั่นก็คือรสองุ่นเคียวโฮค่ะ ก็สำหรับเจ้าองุ่นเคียวโฮนะคะ ซึ่งองุ่นเคียวโฮเนี่ยก็จะเป็นองุ่นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะคะ อยู่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวองุ่นเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับการเอามาทำไวน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติเนี่ยก็อาจจะมีรสชาติแบบเนื้อฉ่ำๆน้ำหน่อยนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมากินกัน ส่วนสำหรับปีโป้สีเขียวนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ คือองุ่นมัสคัตนะคะ องุ่นมัสคัตเนี่ยก็ในประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เจ้าองุ่นเนี้ยมันถูกแบบปรับปรุงมานะคะ ให้กรอบหวานอร่อยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นองุ่นที่ราคาสูงมากๆ ราคาสูงมากๆถึงกิโลละ ห้าพัน บาทเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเจ้าปีโป้รสเคียวโฮกันก่อนนะคะ สีม่วงเนี่ยมันมันต่างจากสีเดิมนะ มันมีความรู้สึกว่าสีมันเข้มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าตัวสีองุ่นด้วยมั้ง เขาก็เลยเหมือนทำให้สีเนี่ยมันเข้มขึ้น ทีนี้เรามาดูองุ่นมัสคัตกันนะคะ ก็สำหรับสีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนมากๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะปีโป้รสองุ่นนะ แบบใหม่สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวก็เราจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Euro.